ส่วนข้อที่สองเมื่อได้ฟัง
เส้นลมปราณหัวใจนะเราก็เอาง่ายๆนะครับวัดจากด้านหน้าของนิ้วก้อยมาจนถึงข้อข้อแขนนะครับข้อข้อมืออ่ามาถึงข้อมือปุ๊บวัดเข้ามาสองนิ้วมือเรียงชิดติดกันแล้วก็กดต่อตรงจุดที่เป็นร่องของกล้ามเนื้อมาได้เลย นะครับ กดตามจุดที่เป็นร่องๆมาได้เลย นะร่องของเส้นเอ็นร่องของกล้ามเนื้อกดตรงมาเรื่อยๆอ่าพอมาถึงข้อศอกเข้าร่องกล้ามเนื้อมัดล่างด้านในนะครับมัดล่างนี่ก็คือมัดล่างนี้นะครับด้านใน กดด้านในนี้ เข้าร่องกล้ามเนื้อมัดล่างด้านใน กดชิดกระดูกไปเลยนะครับ ร่องกล้ามเนื้อมัดล่างด้านในกดชิดกระดูกไปเลย ทิศทางเราก็กดเข้าไปเรื่อยๆหารักแร้นะครับ อ่าพอถึงตรงกลางรักแร้แล้วนะครับ เราก็ ยกมือขึ้น หายใจเข้าจมูกผ่อนออกปากสามครั้ง
ตากบันอดทนคือข้อหกเธอนั้นย่อมมี ข้อที่เจ็ด